พอทำครึ่งหน้าฝั่งแรกนะคะ เหมือนกับเข้าโปรแกรม Photoshop แล้วแบบหั่นครึ่งหน้าเรายกหน้าข้างนี้ขึ้นอีกนิดนึง สวัสดีค่ะ น้ำกันกุลนัทปัญญากิตินันนะคะ วันนี้น้ำอยู่ที่ S Class Clinic สาขา S ปานารัชดาค่ะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะทำงานเยอะมากทั้งปีเลยค่ะ นอกเหนือจากที่เราเป็นนักร้องแล้วก็ยังเป็นเจ้าของร้าน แล้วก็ต้องออกไปตอนกลางคืนอีก ปีนี้ก็จะเป็นปีสำคัญของน้ำนะคะนั่นก็คือน้ำจะแต่งงานในปีนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาดูแลรูปหน้าให้มันเป๊ะที่สุดเท่าที่จะเป๊ะได้ก่อนที่จะถึงวันสำคัญนั่นเองค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ตอนนี้ตึงมากค่ะ พอทำครึ่งหน้าฝั่งแรกนะคะ เหมือนกับเข้าโปรแกรม Photoshop แล้วแบบหั่นครึ่งหน้าเรายกหน้าข้างนี้ขึ้นอีกนิดนึง ความเจ็บถ้าเต็มสิบเนี่ยให้ประมาณห้าละกันค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกเลย แต่ทนได้ทำเสร็จแล้วก็สบายค่ะ รู้สึกว่าเออเทคโนโลยีมันก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เครื่องมันก็ดูแบบไฮโซมากยิ่งขึ้นนางก็หันไปดูเครื่องตลอดตอนที่ยิงค่ะมันก็จะมีแบบคอยดูว่าเออตรงนี้ตรงเหนียง ตรงนี้ตรงแก้มนะ ตรงคอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นแล้วก็เห็นพลังงานทุกอย่าง คุณหมอก็น่ารักมากคอยชี้ให้ดูว่า ตอนนี้ยิงตรงไหนทำตรงไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่น้ำชอบมากๆเลยนะคะก็คือทำเสร็จแล้วสบายส่วนตัวน้ำเนี่ยไม่ระบมอะไรเลยนะคะแล้วก็สามารถแต่งหน้าออกไปทำงานได้เลย นี่คือออกจากห้องเดินมาคุยกับทุกคนก็เป็นอย่างนี้ค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากมาลอง Ultherapy Prime นะคะ เครื่องนี้เหมาะสำหรับทุกคนมากจริงๆนะคะ มาเจอกันได้นะคะที่นี่ค่ะ S Park Clinic ชั้น M นะคะที่ S พนาดรัชดานะคะ น่ารักมากเลยทุกคนน่ารักมากขอบคุณมากนะคะ